ฮ่าเบื่อจัง หยิบโทรศัพท์มาหาอะไรดูดีกว่า อุ๊ย นี่มันการละเล่นกระต่ายขาเดียวนี่นา นี่ไงวิธีการเล่น
วิธีการเล่นคือ หนึ่ง กำหนดผู้เล่น หกถึงสิบ คนและพื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม ข้อ สอง เสี่ยงทายเพื่อหาผู้เล่นหนึ่งคนมาเป็นกระต่าย และจะต้องกระโดดไล่จับผู้อื่น คนไหนที่โดนจับจะต้องมาเป็นกระต่ายแทน
เรามาดูคลิปตัวอย่างกันค่ะ
พรุ่งนี้ไปชวนเพื่อนเล่นดีกว่า นอนละ เฮ้เพื่อน เรามาเล่นกระต่ายขาเดียวกันไหม เราไปดูคลิปมา
ไม่ไปอ่ะเราขาหัก เพื่อนคนอื่นก็ติดโปรเจกต์แค่นี้นะ บาย